ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่พหลโยธินซอยห้านะครับนี่เป็นบ้านเก่าอายุน่าจะสร้างประมาณปี หกสิบ นะครับ บ้านเก่าอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีครับ ปัจจุบันบ้านหลังนี้นี่ถูกดัดปรุงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นโฮสเทลครับ ที่พักนักเดินทางนะครับชื่อ The Yard นะครับ The Yard นี่แปลเป็นไทยน่ารักมากเลยแปลว่าบ้านญาตินะครับบ้านญาตินะฮะ เดี๋ยวไปดูความลับว่า เขาคิดจะยังไงนะครับซึ่ง ธุรกิจของการปรับปรุงบ้านเนี่ยให้เป็นโฮสเทลเนี่ย ปัจจุบันถือว่าเป็นสตาร์ทอัพนะฮะสตาร์ทอัพคือ เป็นสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ ตามผมมาครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง The Yard เนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับพอเข้ามาเสร็จก็บรรยากาศร่มรื่นฮะเต็มด้วยต้นไม้แล้วก็น่าสนใจมากนี่ฮะ ขวามือผมนี่ก็คือเหมือนกับเป็น reception เล็กๆนะฮะมีเคาน์เตอร์นะฮะ มี welcome drink นะครับนี่ฮะ welcome drink เดินมาเหนื่อยๆก็มีน้ำเย็นให้รับประทานนะครับ แล้วก็ มันเป็นที่สำหรับเขาเรียกว่า rendezvous ครับบรรดาคนที่อยู่ใน ใน The Yard นี่ก็มานั่งคุยที่นี่ข้างหน้าผมเป็นสวนเล็กๆนะฮะสวนสวน สวนเล็กๆน่ารักๆนะฮะสไตล์ English Garden นะครับ แล้วก็ มีห้องพักนะครับซึ่งเป็นคอนเทนเนอร์นะครับเหล็ก น่าสนใจมาก ครับจาก เคาน์เตอร์บาร์นะฮะผมเดินเข้าสู่เรนพื้นที่พักนะฮะ The Yard นี่มีบ้านเก่านะฮะบ้านเก่าอยู่หลังผมเนี่ยเป็นบ้านอายุประมาณห้าสิบปีนะครับแต่พื้นที่พักเนี่ยหรือ dorm เนี่ยนะครับ เขาใช้เป็น คอนเทนเนอร์เก่านะครับที่ทิ้งแล้วมาทำนะฮะ การการวางผังเป็นรูปตัว L ครับ ทำให้เกิด enclosure space คือพื้นที่ที่ถูกโอบล้อมด้วย ที่พักแนวแกนนี้แนวการขวางผมนะฮะน่าสนใจฮะมีการต่อเป็นระเบียงนะฮะ ระเบียงทางเดินเล็กๆนะฮะ ซึ่งตลอดทางเนี่ยจะก็จะถูกเชื่อมถูกร้อยด้วยสนามหญ้านะครับซึ่งปล่อยปล่อยตามธรรมชาติฮะก็จะเห็นว่าจะมีพวกบรรดาคนพักนะฮะมานอนอาบแดดกันนะครับเพราะว่า คนต่างชาติเนี่ย เราอาจจะไม่เข้าใจทำไมเขาชอบแดดเพราะว่าเมืองเขาร้อนมากครับเมืองเขาต้องการแดดมากนะฮะเขาหนาวมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาชอบแดดมากเลยนะครับก็น่าสนใจครับ ก็สวยดีครับ ครับจากระเบียงทางเดินที่ผ่านมาข้างหน้าเนี่ยฮะเนี่ยเห็นว่านี่คือตู้คอนเทนเนอร์จริงๆเลยนะครับ quarter นี้นะฮะจะมีทั้งหมดสี่ตู้นะฮะนี่คือคอนเทนเนอร์ที่เขาส่งของไปทั่วโลกพวกสินค้าเนี่ย น่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ไม่ใช้แล้วหรือหรือทิ้งแล้วนะฮะมารีไซเคิลใหม่นะครับ ก็จะมีทางเชื่อมขึ้นมาอีกนะครับนี่คือบันไดบันไดเหล็กนะฮะเป็น checker plate บันไดเหล็กนะฮะขึ้นไป ห้องพักชั้นสองนะครับขณะเดียวกันเนี่ยข้างหน้าผมก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์อีกฮะเข้ามาอีกห้องพักอีกห้องพักหนึ่งนะครับ เอ่อเท่ากับว่า The Yard ห้องพักทั้งหมดเนี่ยเป็นคอนเทนเนอร์ทั้งหมดนะครับ บ้านเก่าข้างหน้าเนี่ยเป็นแค่ออฟฟิศแล้วก็เป็นส่วน พักของเจ้าของนะครับข้างหลัง นะทั้งหมดเนี่ยเป็นคอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์เหล็กนะฮะเหตุผลคืออย่างนี้ครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือพหลโยธินซอยห้านะครับซึ่งที่ดินมีราคาสูงมากเลยการทำโฮสเทลเนี่ยในแง่ของรายรับอาจจะไม่ไม่มากเท่าไหร่นะไม่มากเท่ามากเท่าไหร่นักเป็นแค่ความชอบส่วนตัวนะครับวันหนึ่ง เกิดความจำเป็นต้องใช้ที่ดินผืนนี้ทำอย่างอื่นนะฮะทำคอนโดมิเนียมทำอพาร์ตเมนต์หรือทำอะไรเงี้ยเขาก็จะย้ายตู้คอนเทนเนอร์ของเขาเนี่ยครับไปที่ที่เหมาะสมที่อื่นอีกนะครับเป็นการรีไซเคิล อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยยกได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นโครงเหล็กชั่วคราวนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่ก็น่ารักน่ารักดีฮะเป็นบันไดที่โปร่งเพราะว่าเป็นเหล็ก เหล็กฉีกนะครับตัวนี้ครับข้างบน ครับพอผมขึ้นมาข้างบนนะฮะ การวางห้องเนี่ยเขาเรียกว่า single load corridor คือทางเดิน แล้วมีห้องอยู่ฝั่งเดียวนะฮะแต่ถ้ามีมีมีห้องอยู่สองห้องเขาเรียก double load นะฮะ จาก The Yard เนี่ยชื่อ ผมเพิ่งเข้าใจว่าทำไมเขาตั้งชื่อ The Yard เพราะว่า Yard เนี่ยหมายถึงสนามหญ้านะครับ The Yard เนี่ยสนามหญ้าแล้วก็เป็นที่ hang ของพวกบรรดาแขกๆนะฮะเป็น hang มานั่งเจอกันคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนกันคนเหล่านี้มาจากทุกๆสารทิศครับ จากบริเวณนี้ก็จะเดินไปเข้าสู่ห้องพักนะฮะนี่เป็นคอนเทนเนอร์นะฮะ The Yard ในห้องทั้งหมดเป็นคอนเทนเนอร์ทั้งหมดนะครับ ทางเดินตรงนี้ครับ เข้าสู่ห้องพักต่างๆ ครับการตกแต่ง The Yard นี่ฮะน่าสนใจมากฮะนี่โคมไฟครับ นี่เลยครับ ก็เป็นเครื่องจักสานง่ายๆนะแล้วก็ใส่ไฟใส่เข้ามา จริงๆผมมองว่า บางครั้งเราก็มากไปนิดนึงนะครับ อของดีอยู่ใกล้ตัวเราพวกเครื่องจักสานนี่ก็สวยเหลือเกินนะครับตอนคืนยิ่งสวยนะพวกนี้เราก็เล่นกับแสงไฟนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจคือ The Yard เนี่ยฮะ โล่งโปร่งนะครับแต่ละห้องก็เป็นเอกเทศนะครับมีทางเชื่อมนะฮะจากนี้ก็เดินต่อไป อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นห้องพักเหมือนกันนะครับ เสน่ห์อย่างหนึ่งของ The Yard ที่ผมชอบนะฮะคือการผสมผสานระหว่าง คอนเทนเนอร์นะฮะซึ่งเป็นการผลิตโดยอุตสาหกรรมนะฮะก็มีการเจาะช่องนะฮะเพราะมันเป็นเป็นโครงเหล็กนะฮะก็สามารถเจาะช่องหน้าต่างได้มากมายนะครับอันที่สองคือเขามีการต่อหลังคาขึ้นมาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้ความร้อนเนี่ยกระทบโดยตรงโดยตรงกับตัวผนังคอนเทนเนอร์นะฮะเพราะความร้อนที่เข้าสู่อาคารเนี่ยจะมีอยู่สามทางโดยการนำนะฮะและการพาและการแผ่รังสีนะครับการแผ่รังสีคือแสงอาทิตย์รับตรงๆเลยกับอาคารนะครับ การนำการพาก็เหมือนกับผ่านตัววัสดุที่เป็นเหล็กนี่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้ไม่ร้อนรวมถึงทำให้อารมณ์เรา soft นะฮะมีการใช้ ไม้เลื้อยนะครับจะใช้ ต้นใบระบาดก็ได้นะครับกระดุมทองเลื้อยก็ได้หรือเงินไหลมาก็ได้นะครับหรือ กระเวกก็ได้นะครับเลื้อยคลุมนะครับมีการยื่นเป็นเหมือนกับ balcony นะครับก็ง่ายๆครับแต่ได้ผลนะทำให้ที่นี่รู้สึกรู้สึกว่าเป็นความขัดแย้งที่กลมกลืนนะฮะความขัดแย้งคืออะไรฮะเรามีผนังเหล็กนะครับ เหล็กเหล็กที่เป็นเหล็กจริงๆนะฮะกับความเขียวนะครับ ของต้นไม้นะฮะก็มีต้นไม้ง่ายๆที่เราเห็นทั่วไปเช่นต้นขนุนนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เพียงพอแล้วครับแล้วมีสนามหญ้านะครับทางเดินของผมเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น living room เล็กๆนะครับเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะสามารถที่จะมองเห็น สนามหญ้าซึ่งเป็น yard ได้นะครับ เยี่ยมมากเลยผมชอบผมชอบมุมนี้ที่สุดนะครับ ครับจากทางเดินที่เห็นนะครับผมเข้ามาในห้อง Family Room จริงๆก็เหมือน Common Room ครับที่บรรดาแขกเดอะยาสามารถมานั่งอ่านหนังสือนอนมีโซฟานะครับมี วิดีโอ วี ซี ดี ให้ดูนะครับแล้วก็มองไปทะลุไปข้างล่างเนี่ย ก็จะเห็น yard นะครับ yard คือสนามหญ้าเล็กๆนะครับ ก็ ตอนเย็นๆก็จะมีพวกบรรดา แขกที่มาพักที่นี่ครับไปรวมตัวกันนะครับพูดคุยกันแลกเปลี่ยน เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพราะคนเหล่านี้มาจากหลายชาติหลายภาษามากนะครับนี่ฮะคายเชียลนี่คือคอนเทนเนอร์นะครับคอนเทนเนอร์คือตู้เก็บสินค้านะฮะมีการเจาะ เจาะผนังนะครับเจาะผนัง เป็นมีบานเปิดเปิดได้ครับเปิดออกไปได้นะครับเนี่ยเปิดได้นะฮะ ความเขียวของไม้เลื้อยนะฮะของเงินเงินใบระบาดเนี่ยก็ทำให้ห้องนี้มี นัยยะที่สำคัญนะครับ เรามองทะลุผ่านสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็น โฟกราวเห็นต้นขนุนนะครับเห็นยาร์ดเห็น สนามหญ้าแล้วมองไปไกลลิบๆนะฮะเห็นอาคารที่เริ่มสูงขึ้นและสูงขึ้นคอนโดมิเนียมที่อยู่ตรงปากซอยราชครูนะครับ ที่นี่ก็ ลงตัวถึงพร้อมฮะที่ผมเรียกว่าเป็น urban sanctuary หมายถึงอะไรครับหมายถึงที่หลบภัยครับ sanctuary กลางใจกลางเมืองนะฮะไปไหนก็ขี่จักรยานไปก็สมบูรณ์ครับ ก็น่าน่าสนใจนะครับจริงๆที่นี่น่ามีเสน่ห์มากนะครับลึกๆเนี่ยผมดูแล้วนะครับมีหนังสือจากอ่านหนังสือก็มีหนังสือให้อ่านเยอะแยะหมดนะครับ